สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้ก็มาพบกับหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยจะมารายงานราคายางพารา ประจำวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อันดับแรกมาดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ เจ็ดสิบห้าบาทแปดสิบสตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมากหน่อยที่ หนึ่ง บาท ราคาท้องถิ่น เจ็ดสิบสองบาทแปดสิบสตางค์ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีวันนี้ แปดสิบ บาทหกสิบเอ็ด สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมากหน่อยที่ หนึ่ง บาทหกสิบหก สตางค์ ราคาท้องถิ่น เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเจ็ด บาทหกสิบเอ็ด สตางค์ ยางแผ่นรมควันชั้นสามวันนี้ แปดสิบห้าบาทยี่สิบสาม สตางค์ ปรับบวกเพิ่มมากขึ้นหน่อยที่ สอง บาทสามสิบ สตางค์ ราคาท้องถิ่น แปดสิบสอง บาทยี่สิบสาม สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ ห้าสิบห้าบาทแปดสิบสอง สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้นเล็กน้อยที่ สิบเจ็ด สตางค์ ราคาท้องถิ่น ห้าสิบสอง บาทแปดสิบสอง สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สดวันนี้ ยี่สิบเจ็ด บาทเก้าสิบ สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นที่ แปด สตางค์ ราคาท้องถิ่น ยี่สิบสี่ บาทเก้าสิบ สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พักชั่วโมง สามสิบ บาทเจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ เก้า สตางค์ ราคาท้องถิ่น ยี่สิบเจ็ด บาทเจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค้างคืน สามสิบสาม บาทห้าสิบ สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ เก้า สตางค์ ราคาท้องถิ่น สามสิบ บาทห้าสิบ สตางค์ และยางก้อนถ้วย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้ สามสิบเก้า บาทแปด สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา สิบสาม สตางค์ ราคาท้องถิ่น สามสิบหก บาทแปด สตางค์นั่นเองครับ ก็ถือว่ายังแรงไม่หยุดสำหรับราคายางพาราวันนี้ ไปชมตารางการซื้อขายยางพาราต่างประเทศกันเลยนะครับว่าจะเป็นอย่างไร